สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ ในช่อง baw ding นครครับ ตอนนี้ก็อยู่ประเทศอิสราเอลครับ ครับผม มื้อนี้ก็เงินเดือนออกแล้วครับ ก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งครับว่าสิได้จักบาทครับ ได้จักเช็คครับ ก็ทำงานบ่เต็มเดือนเนาะครับ มาวันที่ 29 เมษาครับ 29 เมษาก็กักตัว 14 มื้อเนาะครับเนาะ ก็เริ่มทำงานวันที่ 13 ครับ 13 พฤษภาครับ ครับผม ก็เฮ็ดงานได้ 18 มื้อครับ ครับผม ก็ที่งานผมเฮ็ดก็เป็นสวนแตงโมครับ กับสวนมันฝรั่งเนาะครับเนาะ ก็สลับกันครับ ปลูกครับ ปลูกแตงโมก็ปลูกแล้ว แล้วก็รื้อเฮ็ดมันฝรั่งครับ สลับเปลี่ยนหมุนเวียนสองอย่างนี้เนาะครับ ตั้งแต่เตรียมแปลงครับ จนแล้วครับ ครับผม งานก็มีหนักแหน่เบาแหน่ครับ ก็สลับกันไปครับ บ่ได้หนักตลอดครับ แต่เวลาหนักก็ต้องอดทนเนาะครับ ก็หนักอยู่ครับ เป็นบางช่วงครับ ครับผม ก็มาเบิ่งครับ ว่าเฮ็ดงาน 18 มื้อสิได้จักบาทครับ ครับผม มาเบิ่งกันเลยครับ ครับ ก็เป็นสลิปวันที่ 10 เนาะครับเนาะ เดือน 6 ปี 2021 เนาะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งครับว่าเฮ็ดโอจักโมงเนี่ยครับ เข้าจักโมงครับ อันนี้ก็เป็นเข้างานนะครับเนาะ เข้างาน 6 โมงเช้าครับ ก็มีเลิก 5 โมงแน่ครับ หลังจากบ่าย 2 ไปแล้วก็จะเป็นโอครับ อันนี้ก็เลิก 5 โมงแน่ครับ 6 โมงครับ ส่วนมากก็จะเลิก 6 โมงครับ เลิก 4 โมงแน่ก็มีครับ นี่ 5 โมงนะครับเนาะ ครับ เริ่มเฮ็ดงานตั้งแต่วันที่ 13 ครับ 13 พฤษภาเนาะครับเนาะ ก็มีหยุดมื้อหนึ่งครับ นี่บ่ได้เฮ็ดงานครับ วันที่ 22 ครับ เป็นวันเสาร์เนาะครับเนาะ บ่ได้เฮ็ดงานครับ พอดีงานบ่หลายก็เลยหยุดครับ หยุดเสาร์หนึ่งครับ ก็ตัดวิกวันที่ 31 ครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นเงินเดือนเนาะครับเนาะ เฮ็ดงานบ่เต็มเดือนครับ เฮ็ดงาน 18 มื้อครับ ก็ได้ 3,349 เชเกลเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นโอทีครับ โอทีหน้า โอทีหลังครับ อันนี้ได้ 1,047 เช็คครับเนาะ อันนี้ 1,474 เช็คครับ ผมก็บ่รู้ปานใดครับ ก็เพิ่งมาครับ คนเก่าเขาเจ้าบอกแนวนี้ครับ รวมทั้งหมดครับ เฮ็ดงาน 18 มื้อครับ ได้ 5,870 เชคครับ ครับ อันนี้รายการหักครับ ผมก็บ่รู้ว่าหักหยังแน่ครับ แต่ว่าหักไป 371 เชเกลครับ รายได้สุทธิครับ ทั้งหมดครับ ก็ตกอยู่ที่ 5,499 เชเกลครับ ครับ รายได้รวมหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วครับ ครับผม ก็สิตกเป็นเงินไทยก็ตอนนี้เรทก็ประมาณ 9.4 9.5 ครับ ก็สิได้ประมาณ 50,000 51,000 ไทยนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ ตีไปเป็น 50,000 ครับ เลขกลมๆ ครับ ครับผม ก็หายเหนื่อยอยู่ครับ <laughs> ก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับ ครับผม ผมก็ทำงานกับบางมื้อมันก็เมื่อยอยู่ครับ แต่ก็บางมื้อมันก็สบายอยู่ครับ ก็บ่ได้เมื่อยตลอดครับ ก็อดเอาครับ ได้มาแล้วครับ เห็นเงินออกแล้วก็ดีใจเนาะครับเนาะ หายเหนื่อยครับ อันนี้ก็เป็นห้องพักที่ผมอยู่ครับ ก็พออยู่ได้ครับ บ่หรูหรานะครับ อันนี้เป็นห้องพักชั่วคราวนะครับเนาะ ผมอยู่อีกหม่องหนึ่งครับ อันนี้มาซอยงานเขาเจ้าครับ คือว่าเถ้าแก่เดียวกันครับ อยู่คนละสวนครับ มาซอยได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ จนแล้วงานพุ้นแหละจั่งสิกลับครับ ครับพี่น้องครับ คือมาให้เบิ่งเงินเดือนมื้อนี้ก็บ่ได้อวดอ้างบ่ได้หยังครับ แต่ว่าจะให้พี่น้องได้รู้จักเนาะครับเนาะ ว่าเฮ็ดงานส่ำนี้ครับ ได้จักบาทเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าไผคิดที่อยากมาประเทศอิสราเอลครับ ก็บ่ต้องถามไผครับ ให้ถามเจ้าของครับ ว่ามาแล้วสู้ได้บ่ครับ สู้งานหนักได้บ่ครับ มันก็บ่ได้หนักตลอดหรอกครับ มีหนักแน่เบาแน่ครับ ครับ เงินออกมามันก็สมกับเฮาเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ มันก็หายเหนื่อยครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้ครับ ก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ให้ช่อง baw ding นครครับ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ครับ วันนี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ